94 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 72,000 คนเศษ เป็นสีย้อมธรรมชาติที่เก่าแก่ มีการสืบทอดภูมิปัญญามาอย่างสารภูมิปัญญา และคงความมีมาตรฐานของฝีมือ เป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้โอกาสสร้างงานสร้าง
หัวหน้าส่วนราชการอำเภออากาศอำนวยทุกท่าน ผู้แทนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอาสาเพื่อนพึ่ง (ภา)ยามยากสภากาชาดไทย เครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพาทุกท่าน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนครับ ตัดรสประกอบอาหาร และหลังจากที่อุทกภัยนั้นได้หายไป เป็นการ แจ้งเตือนนะครับ เป็นข้อมูลที่จะส่งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยการนำภูมิปัญญาและอัตลักษณ์
ทางด้านซ้ายเลยค่ะแล้วรอสักครู่นะคะ
อะไรเป็นผลิตภัณฑ์เด่นครับ
ตัวนี้เป็นตัวเด่นตรงนี้
เขาบอกว่าขนมเทียนแก้วนะคะ วันนี้
ครับขอบพระคุณครับ เมื่อวานน้องๆได้ความรู้ดีมากเลย หลายๆคนบอกว่าเขาไม่เคยทำ
ข้าวเม่าสดของเราค่ะคือจะทำกาแฟ ก็จะมีผล ข้าวเป็นกาแฟโดยมีส่วนผสมของกาแฟ เดิมคือว่า ข้าวเม่ามันจะมีการขายแค่3 เดือนใช่ไหมคะคั่วเราต้องคั่วให้หอมแล้วก็มาบดละเอียดนะคะ ทำกาแฟค่ะ วันก่อน
วันก่อน
พี่จะใส่สีส้ม
อ๋อ
แล้วพี่เอาเป็นผ้าขาวม้า
ชุมชนนะคะเพิ่งเดินทางมาถึงนะคะ ก็กำลัง
ข้าวเม่านาปีค่ะไม่ได้ทำนาปังค่ะ
แต่จุดเด่นคือผ้าขาวม้า
ด้วย
ขายเป็นดอก บางบอกขายแล้วมันเหลือเยอะ
ขอเชิญ คุณพี่นะคะได้
ทุเรียนสวยอ่ะ
เล่าถึง
แต่ไม่ทิ้งอัตลักษณ์ของกลุ่มก็คือต้องมีการ
ใน 12 ทีมสุดท้าย เดี๋ยวจะมีการไปประกวดกันที่กรุงเทพมหานครเพื่อชิงที่หนึ่ง
ค่ะก็สามารถที่จะเอากลับไปบ้านเขาได้แล้วก็แขวนได้
ได้มาเรียนรู้มันน่าจะเป็นประโยชน์แล้ว
ที่เราคุยกัน
ใจรัก
ของทางพื้นที่ครับ ทอทำนานไหมหัวใจนานไหมที่งานเพื่อนพึ่งพาที่ร้านแล้วก็มาอุดหนุนครับ
หนึ่งสอง
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรใช่ไหมขอบคุณ
ชาติ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วสีก็ออกมาสวยไหมครับ
เพื่อจะให้สี
ตอนเช้าเท่านั้นเพราะมันจะให้สี
ค่ะต้นไม้จะให้สี ทิ้งไว้ จนกว่าจะเย็นทิ้งด้วย
สวยครับสวย traditional original
นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับอย.พี่มีข่าวดีจะบอกแม่แม่สองท่านด้วยของชุมชน เดี๋ยวก่อนที่จะบอกข่าวอย.คำว่าอย.คืออะไรก่อนนะก็จะเป็นรับประทานอาหารกลางวันกันและปืนจะกลับไปครั้งหนึ่งตอน
แต่หนูไม่รู้ว่าส้มโอหวานไหมหนูยังไม่ได้ลองชิมเลย และส่งเสริมธุรกรรมออนไลน์เพื่อชุมชนนะคะ
ที่ทาง ท่านนำมาในวันนี้นะคะ